โย โย วัดแซบโย โย เค้ก โย โย วัดแซบเค้ก โย โย วัดแซบเค้ก <laughs> พอละ เค้กนี้ของใคร เค้กนี้ของใครจะส่งไปให้ถึงบ้านทันทีโย มองมองดูแล้วอาจรู้สึกคุ้นตาก็เลียนแบบเขามาเด็ก <laughs> โอ้ยอายเลียนแบบเขาอ่ะ ของเขาทำสวยแต่ของเราทำเสียดีใจไหมเนี่ยผู้โชคดี <laughs> เค้กนี้ทำยังไงเค้กนี้ทำยากไหมกดไลค์แล้วตามไปดูกันเลยเซไปดูกันเลยโยวัดแซบวิธีทำโย
เด็กๆอยากได้เค้กแบบไหนสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมก็เอาที่สบายใจเลยนะครับ วาดแบบลงไปบนฟองน้ำเลยอืม อ่ะนี่ได้ละ แล้วก็กะขนาดความหนาตัดส่วนเกินออกไปก่อนโอ้ยเอามีดนี่ดีกว่า <laughs> เฉือนง่ายดี ระวังมันเบี้ยวนะครับ อืม นี่ก็เบี้ยวเหมือนกัน <laughs> อ่ะเรียบร้อยเบี้ยวจริงๆด้วย ขั้นตอนต่อไปก็ยุยุกันหลู่เอ้ย <laughs> รู้ๆกันอยู่นะครับนั่นก็คือการเหลา ใช้กรรไกรเหลานะครับ ค่อยๆเหลาไปเรื่อยๆไม่ต้องเรียบมากหรอกครับเพราะว่ามันเป็นเนื้อเค้กอ่ะ มันยากแล้วก็ยาวนานมากก็ขั้นตอนนี้แหละครับ กรรไกรก็มีส่วนมากเลยนะครับที่จะทำให้การเหลาง่ายหรือยาก หากรรไกรดีๆนะครับแล้วก็หลายๆแบบ จะได้มาเนี่ยอันเล็กๆแบบเนี้ยเห็นไหม เล็มง่ายหน่อย เราจะต้องทำให้มันนูนๆมาด้วยนะครับเป็นไข่มุกสายรุ้งอ่ะ <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมใช้กรรไกรเล็กๆแบบเนี้ยทำได้ ค่อยๆเล็มไปนะครับตกแต่งไป เด็กๆที่ฝึกทำเป็นครั้งแรกๆนะครับ อ่าเด็กๆอาจจะไม่ต้องทำเป็นลายแบบนี้ก็ได้ครับใช้วิธีวาดเอาดีกว่านี่อันนี้ทำมาหลายครั้งแล้วก็ทำให้มันสวยไปเลย ใช้กรรไกรเล็มให้มันเป็นลายแบบนี้เลยอืมออกมาจะได้ดูสวยๆเนาะ ลองไปฝึกทำกันดูนะครับ อาล่ะเด็กๆเมื่อใจบอกว่าใช้ได้มันก็ต้องใช้ได้ <laughs> ปัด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 ไว้ก่อนอืม เนี่ยแหละอาละแค่เนี้ย เดี๋ยวเราจะได้ไปทากาวกันละ ใส่กาวลาเทคลงไปนะครับ แล้วก็ใส่โลชั่นไปด้วยอืมเพื่อความหอมแล้วก็ความนุ่ม แล้วก็บีบสีอะคริลิกสีขาวบีบไม่ออกอ่ามันมีปัญหาอย่างนี้ครับเด็กๆที่มันบีบไม่ออกก็เพราะว่ามันยังปิดอยู่ <laughs> เพิ่งซื้อมา <laughs> บีบไปเหอะบีบยังไงก็ไม่ออกอ่ะอ่ะบีบลงไป แล้วก็ทาลงไปเลยนะครับ ชิ้นนี้พี่ทองดีจะทาหลายรอบหน่อยเพราะต้องการอุดรูต่างๆให้เรียบร้อยเลย มันจะได้สโลว์หน่อยลองดูลองดู เสร็จแล้วก็เอาไปตากเด็กๆต้องหาวิธีตากเอาเองนะครับอันนี้พี่ทองดีเนี่ยใช้ไม้จิ้มฟันเสียบแบบนี้นี่มันจะได้ไม่ติดพื้น เดี๋ยวขอเอาไปตากพัดลมก่อนนะครับ เอาละทีนี้มาตกแต่งสีเค้กช็อกโกแลตกันอืม พี่ทองดีจะใส่กลิ่นลงไปด้วยนะครับเป็นกลิ่นที่ทำอาหารทำขนมนั่นแหละกลิ่นมะลิ จะได้หอมๆหน่อย นี่ทาลงไปเลย เอาเป็นเค้กช็อกโกแลตเนาะอืม ได้มาแบบเนี้ยสียังไม่เนียนเท่าไหร่ <laughs> เอาไปตากก่อนเดี๋ยวมาทาซ้ำอีกรอบนะครับ อ่ะต่อไปก็มาตกแต่งสีรุ้งกันบ้าง ข้างๆนี้ด้วย โอ้ยทายากอะ่ะ กลัวเปื้อนออกแบบเองเลยจะได้ไม่เหมือนใครนี่ก็ไม่เหมือนนะครับ แค่คล้ายๆ <laughs> เพราะว่าเลียนแบบเขามา เอาละเกือบเสร็จละเหลืออีกสีเดียวจะเป็นสีแดงอันสุดท้ายนี่นะครับแต่ว่ามันจะมืดละเดี๋ยวพี่ทองดีไปทาต่อในบ้าน แล้วเสร็จแล้วยังไงนะครับเดี๋ยวเอามาอวดเด็กๆให้ดูกันโอเคนะเอาละไปละ
และนี่ก็คือสกุชชี่เค้ก หรือเรียกเต็มๆว่า เค้กช็อกโกแลตสายรุ้งแห่งรุ่งอรุณในวันที่พิรุณโปรยปลายสายสายแดดออก ตากผ้าแห้ง <laughs> นอกเรื่องละอ่ะคราวนี้นะครับ มาดูเนี่ยเค้ก ช็อกโกแลตสายรุ้ง อันนี้เป็นของผู้โชคดีนะเค้กอันอื่นๆเนี่ยมันอาจจะไม่ slow แต่ว่าเค้กชิ้นเนี่ยพี่ทองดีใส่ใจมากเลย พยายามทากาวอุดรูรั่วต่างๆเพื่อที่จะให้มัน slow เดี๋ยวมาดูซิว่าได้ผลหรือเปล่า อืมบีบนะ นี่ สโลว์ขึ้นไหม บีบใหม่ พี่ทองดีได้รับที่อยู่ของผู้โชคดีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะหาแพ็กเกจสวยๆใส่ลงไปแล้วก็ส่งไปให้ถึงบ้านเลยนะครับ ใกล้จะครบละสิบชิ้นของผู้โชคดีโอ้โหยาวนานมากเลย โอเคคลิปนี้พี่ทองดีไปละขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย